มาเบิ่งเขาจับปลาครับ Fishing. Only it's about twenty kilometers from here we're gonna reach Vang Vieng, Laos. ตึกแหครับ โอ้ เขาใช้เชือกยาวนะผูกต่อกัน They use a fishing net tied with a very long, long rope. And they throw in the, it's like dam to catch the fish. พ่อใหญ่โจแลนไปพูนจะได้เปล่าปุ๊บ อันนี้เขาเอิ้นแม่น้ำอีหยังนี่เขาเอิ้นว่าอีหยังเนี่ย
หัวน้ำปิ้น หัวน้ำปิ้น
อีหยังก็
หัวน้ำปิ้น
อ๋อผงน้ำปิ้น
อ่ะ
น้ำคือแห้งเลย
มันเป็นเขื่อน
มันเป็นเขื่อน
เขื่อน พี่ไหมเลย
มีป่าหลายบ่ครับนี่นี่
มีหลาย แต่ว่าปลานี่มันบ่ทันขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ยามมันเอ่อจักหน่อยน้ำในทางลงไปฮอดใต้มันแห้งแล้วปลาขึ้นมาอัน อันนี้เต็มแต่ปลาเบิด
เออ เขาเอิ้นเขื่อนเขื่อนน้ำอีหยังกันอยู่นี่
น้ำซอง
เขื่อนน้ำซอง
ไหลจากวังเวียง
อืม มาจากวังเวียง
มาเที่ยวอ่ะ
ครับ
อยู่จังหวัดไหน
ขอนแก่นครับ
เออโอ้อยู่ขอนแก่นมีคนเฮ็ดเวียกมาค่อยหลาย
หลายบ่
มาเฮ็ดอยู่โครงการของไมนิ่งเลย
อืม
อันนี้ปลายัง
ยังบ่
มันบ่ทันขึ้นมานี่นะน้ำมันบ่ทันทางฮอด น้ำนี่มันต้องไหลไปฮอด หกเจ็ดลัก
อืม
น้ำความแห้งของน้ำนี่ไหลไปฮอดปลาพอแล้วปลามันจะขึ้นมา อันนี้ปลาข้างมันขึ้นขึ้นก่อน
อืม เลยบ่บ่ค่อยเห็นผู้ใดได้เลยนี่
อันนี้มันมันพวกม่งนะมันจะม่งนะพวก
อืม
พวกคน กลับบ้านนี่เนี่ยเขาปลาขึ้นลายเขายังมาขวง ปลามาทันขึ้น ว่าเขามาขวงตอนกลางคืน คันน้ำคันน้ำยังแบบว่ามันเขาแห้งเขานี่เนี่ย เมื่อแรกมันไหลฮอด ฮอดหกเจ็ดหลักแล้วนะมันไหลลงไปไปมาฮอดว่างปลาแล้วปลามันขึ้นมาเออเขามาขวงได้ อันนี้โม่งมันได้มาได้มันก็ขวง
เออเล่นไปเนาะ
เมื่อไรจะดำน้ำเก่งกับ โอเค ดำเขา ลายด่างเรื่องขาดลง
อืม
เกาะเล็กเนี่ยเล็กกระสังปลาจีนมันไหลลงมา คันปลาขึ้นบ่เว้าแล้วกวางบ่ได้เนี่ย ขึ้นมาบาทสี่บาทห้าบาทสิบสิบปลายแล้ว สามสี่สิบก็ได้
อีกจักลักนี่ฮอด วังเวียง
นี่วะโอ้แต่นี่ไปวะสาม
สามสิบลัก
เช้าปลายเช้าปลายสาม
เศร้าไป
เช้าเจ็ดเช้าแปดกิโลเนี่ย เออ รถใหญ่แฮบว่าไปคนเดียว เก้านาทีนี่ก็ฮอด ครับธรรมดากับเช้าปลายนาทีก็ฮอดแล้ว
เดี๋ยวนี้ถนนดีเนาะ
มาผู้เดียวอ่ะ
มานำหมู่ หมู่ผู้หนึ่ง
รถใหญ่มาวะ
แม่น
เที่ยวท่องเที่ยว
เอ้าอยู่วังเวียงเขาว่ามี หนอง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 อีโปอยู่หม้องใด
เออมีมีเอาอยู่ใกล้คุ้มขัง
บ่ไกลจากวังเวียง
อ๋ออยู่ยังแหละอยู่เดินยนต์เนาะอันนี้มันเดินยนต์ สุดหัวเดินยนต์ละไป ไปทางไป
ไกลไกลบ่
ออกจากหัวเดินยนต์ไปประมาณ อ่าห้าร้อยกิโล
ห้าร้อยเมตร
อืม เออห้าร้อยเมตรห้าร้อยเมตร ออกจาก
อ๋อแล้วมันมันคืออิหยังหนองอีโตน น้ำตกบ่
มันบ่แม่นน้ำตกน้ำหยังนองตอนนั้นไปว่าแต่ก่อนหันสมัยสงครามเนาะ อเมริกามันขนอาวุธมาไว้หันสร้างระเบิด
เออ
มันเอามันเป็นสร้างอาวุธ หลังจากนั้นมันขนมาไว้มันมาเฮ็ดสงครามได้แต่ก่อนเนาะอเมริกาเนาะ
เออ
เออมาเฮ็ดสงครามอยู่ลาวมันไปยิงอยู่เวียดนามบ่ไปยิงอยู่อันน่ะเขตทางสิบขวงหัวพันนั่นนี่ แล้วมันขนอาวุธมาไว้หันและระเบิดมันเอาไปทิ่มบ่เบิด
เออ
สงครามมันยุติลงก่อนเนาะ
เออ
สงครามยุติลงก่อนระเบิดนั่นแหละคนละ พวกวัยรุ่นขี้ดื้อนี่นะ เขาไปลักเอาอาวุธ
เออ
อาวุธสงครามมันมาขาย
เออ
ไปแต่ว่าเขาบ่ได้ไปขายเป็นหน่วยอาวุธเขาจะไปจูดเอาทองบ่เอาทองเอากระสอบลูกปืนเป็นอย่างนั้นนะ
อืม
เอาเออเอาอย่างมาขาย
เขาเลยเรียกหนองอีโป้บ่
เออไปวันนี้ไปบ่มันบ่ทันเป็นหนองตอนนั้นน่ะมันก็เป็นเพียงน่ะแต่ว่าหลังจากอเมริกามันเฮ็ดมันเฮ็ดโกดังมันเฮ็ดโกดังมันอยู่ในขุมดินเด้เนาะโกดังสร้างอาวุธมันอยู่ในขุมดินมันกบลงเลยหลังจากนั้นมันเขาไปลักเอาอาวุธอะไรอย่างละเขาสูบยา ยาไปไหม้ใส่อาวุธนั้น มันเกิดระเบิดขึ้น
เออ
เกิดระเบิดขึ้นแล้วกลายเป็นหลุมบัดนี้นะ
เออเพิ่นก็เลยเรียกหนอง
เออ เออแล้วเป็นหนองดิโป้
เออ
สาเหตุมันเป็นแนวนั้น
เดี๋ยวมันงามบ่ซุมื้อนี่เขาเขาว่าให้ไปมันงามว่าซั่น
อ๋อธรรมดามันงามแล้วมันน้ำแห้งล่ะเดี๋ยวนี้น้ำแห้งน้ำหยังมันก็บ่นะมันเป็นหนองแบบมันเป็นหนองแบบบ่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 งามแต่ว่าอยู่หันเขาเฮ็ดคุกขังใส่
อืม
เขาเฮ็ดอาณาบ่อนอาณาที่ว่าเอาคนโทษไปขังอยู่หันเฮ็ดคุกเฮ็ดหยังอยู่หัน
อืม
แล้วมันมีฮ้านบันเทิงอยู่หันซื่อๆเลียบหนองแคมหนองหันที่ว่าฮ้านเอ่อฮ้านฮ้านบันเทิงฮ้านผู้สาวบริการ
โอ้ แม่นหมด อ๋อ อ๋ออยู่หนองอีโป้
เออเออซื่อๆอยู่หันน่ะ
<laughs>
เอออันอยู่บ้านเจ้าละแม่นห้องอ่าแบบว่าเป็นซ่องเนาะเป็นซ่องเป็นซอยไปตามอาณา
เออ เอออยู่หนองอีโป้นี่หลายบ่
เอ่อเอ่อตลาดบ่
แล้วอัน
เอ่อ
อันฝรั่งไปหลายๆอันบูรกูลนี่มันไปทางไหนอ้าย
บ่บุรกูลอยู่นี่บุรกูลเจ้าขี่รถเข้าไปนี่ออกจากนี้แนมเบิ่งนี่เห็นแต่แถวอันตะฟังแดงๆแถวไปเลยเอออยู่นี่
อ๋อที่เขาโตนน้ำกันไหม
บริกูลวะ
เออที่เขาโตนน้ำกันฝรั่งมันไปโตนหลายๆไหม
เอออยู่อันตอนนี้บริกูลรีสอร์ทนี้บริกูลน่ะอยู่นี้ถ้าว่าอันน่ะไปเป็นถ้ำภูคำอะไรไปขี่สลิงที่อย่างอยู่ทางถ้ำภู
อ๋อ
อ๋อสลิงนะ
คำพ้น แล้วก็ออกจากหนองนิโป้หันเข้าไป
อ๋อ
ไปแก่งยุ้ยมันมีสลิงมีอันน่ะธรรมศาสตร์งามตอนนั้นน่ะกายหนองอีโป้ไปพ้น
อืม อืม
เข้าไปประมาณโอ้ประมาณเจ็ดแปดกิโลนี่แหละ
อืม
เข้าไปหาพ้นธรรมศาสตร์อยู่พ้น
เราควรไปไหนก่อนมื้อนี่มื้อนี้ไปไหนก่อนดีเขาจะไปถึงวังเวียงกับประมาณสามสามสี่โมง
อ๋อเออสิไปลิ้นวะ
เออไปไหนไปไปไสดี
โอ้มันค่ำแล้ว
ผมทำแล้ว
เออมันค่ำแล้วมีแต่ว่าคันไปลิ้นแหละตอนวันแรกค่ำนั่นนี่นะหาดบีดอยู่วังเวียงนั่นแหละ
หาดอิหยังก็
หาดบีด
หาดบีด
เพราะว่าคนไทยมาเฮ็ดอันน่ะ
คืออิหยังมันคืออิหยังหาดบีด
เป็น เอาบ่อนนั้นแบบมันเป็นธรรมชาติน้ำซ่องแล้วเป็นบ่อนที่ว่าสถานที่บันเทิงอีสานอะนะ
อ๋อ
เขาจะเอานักร้องไทยมาลงกันตลอด
โตดโตนน้ำได้บ่
เออน้ำซ่องการ์ตูนได้แท้
เออ
บ่อนอาบน้ำนะน้ำซ่องน้ำใหญ่ใหญ่กว่านี้น้ำซ่องนะน้ำซ่อง
เออ หาด ฮาร์ดบีท
เออแล้วเขา
ชื่อว่าฮาร์ดบีทเป็นโรงแรมนั่นมันบอก
เออมันเป็นบ้านพักเป็นบ่อนสถานที่บันเทิงบ่อนท่องเที่ยวนะ
เอ่อฮาร์ดบีท
เออบ่อนบ่อนไปดื่มเหล้าดื่มเบียร์
ไป ไปตอนนี้ได้ได้เนาะนี่
เออ
เออฮาร์ดบีทเป็นโรงแรมเลย มีที่พักแล้วเพื่อนพัก
มันเป็นเออมีที่พักมีหยังพร้อมแล้วผู้สาวบ่
เออ บ่อึด
สาวหนุ่มเออไปลิ้นอยู่หั่น
เออให้มันฮู้
เออ เออ
เออ
ฮาดบีชไกลจากตัวเมืองวังเวียงไปไกลตลาดไม้ไปประมาณ
เจ็ดหลัก
บ่กิโลเดียว
หลักเดียว
เออบ่ฮอดกิโลซะมั้ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาตลาดใหม่ก่อนแล้วไปฮาร์ดบีท
เออเออไปฮาดบีชไปเขาก็เขียนป้ายติดใส่อันทางเขาอันเขาติดอยู่ในทางเสร็จแล้วฮาดบีชสาวหนุ่มมันจะไปดื่มฮันคันสิเว้าอะไรคันอยู่บ้านเจ้าแม่นคือกันกับพัทยา เออเขาจะมื้อแลงเขาจะไปลิ้นอยู่บ่อนซั่นๆสาวหนุ่มจะไปผู้แซ่ผู้สาวแม่นหยังจะไปฮันเบิด
โอ้ แมนแมนแมน
เออฮาดบีช
เอาขอบคุณครับหลายๆขอบคุณครับผมไปหาก่อนฮาร์ดบีท
เออเออ เออ
<laughs>
เออ
ไปถ่ายก่อนถ่ายตรงนี้ก่อนภาพนึง
อ่ะเลย
ถ่ายน้ำกันถ่ายภาพ ยืนตรงนี้มันติดนี่
ไอ้อูยืนอยู่นี่
อยู่ตรงนี้ เอออยู่ตรงนี้